เช่นเคยอีกนะครับ ผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามบ่าย วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรที่แล้วอันนี้คุณพี่พาดูหน่อยครับช่วยดูครับมันแตกแขนงใบเก่าใบใหม่มันเป็นยังไงครับนี่
เออ นี่
ใช่ไหม
นี่นี่นี่ใบใหม่นี่
นี่ใบใหม่ครับเมื่อก่อนตอนแรกๆใบมันแข็งใช่ไหม
แข็งกระด้างนี่ใบเก่านี่ใบเก่านี่เอ่
ใบมันแข็ง นี ใบเก่าจะเป็นอย่างนี้ครับแข็งกระด้างนี่ครับ
อใบเก่า เออเอออันนี้
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับแต่นี่คือใบใหม่ครับเนี่ยนิ่มเลยครับแล้วดูลูกเนี่ย
ใบใหม่ เออ เออ
เมื่อก่อนลูกออกมาเล็กกว่านี้นะแล้วมันจะเหี่ยวเหลืองแต่ตอนนี้จากเล็กๆขนาดนี้มันเป็นแบบนี้ครับชอบไหมครับขนาดนี้ใหญ่ไหมครับดูสิครับ <laughs> นี่นะครับชัดเจนไหมครับเนี่ยโสมแดงครับนี่แหละครับโสมแดงช่วยพี่น้องเกษตรกรด้วยตัวจริงและอยากให้คุณพี่พัฒน์ นะครับอยากคุณพี่พัฒน์ฝากความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรว่าใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างไรช่วยลดต้นทุนอย่างไรครับสักเล็กน้อยครับ
พูดไม่เก่งเลย
ไม่สักเล็กน้อยครับ กล้องหันมาดูพี่พัฒน์นะครับ
พูดอะไรล่ะ
ก็โสมแดงช่วยลดต้นทุนยังไงครับปุ๋ยใส่น้อยลงไหม
ใจน้อยลง
ครับผม แล้วถ้าไม่ได้ตัวนี้เสร็จไหมครับ
จ้า
ครับผมก็นะครับก็ พี่พัฒน์เป็นคนพูดน้อยครับแต่ต่อยหนักครับก็ชัดเจนนะครับเพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% ครับตัวนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดินทำให้ดินซุยร่วนทำให้รากเดินได้ไกลดูดซับสารอาหารให้ดีพืชจะเจริญเติบโตไวออกผลดีออกผลดกครับผมก็ชัดเจนนะครับแล้ววันนี้ครับที่มาติดตามงานครับอันนี้ก็คือสวนของคุณพี่พัฒน์แล้วทางด้านนู้นครับโน่นทางด้านนู้นครับผู้นำพนัสนิคมครับอันนี้แม่ทัพใหญ่ครับครับท่านเอสนิวและวงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือท่านเสน่ห์ตันดากอนเสน่ห์ตันตลาดไทยครับผู้นำน้องหงครับ ครับผมและมือกล้องก็ผู้นำ แปดริ้วครับ <laughs> แล้วผมก็สุดใจพลอยมุกเจ้าเก่าครับครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
ข้อมูลดีๆจากคุณพี่พัฒน์
ค่ะ
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยให้เกษตรกรลืมปลาอ้าปากได้ตัวจริงครับใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี
โสมแดง
โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จนโอ้ยเย่เยี่ยม
ไม่รู้จน